ทั้งนี้เพื่อให้บรรลุเป้าหมายตามวิสัยทัศน์ภูเก็ตปลอดภัย ทันสมัยด้วยเศรษฐกิจสร้างสรรค์ องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ได้ผลักดันแผนงานโครงการต่างๆ ผ่านทางนโยบาย 9 ด้าน ประกอบด้วย 1. นโยบายด้านการเมือง การบริหาร การปกครองท้องถิ่น องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต มุ่งสนับสนุนให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาและแก้ไขปัญหาในทุกขั้นตอนการทำงาน ผลักดันให้เกิดระบบตรวจสอบที่ประชาชนมีส่วนร่วม และเปิดเผยข้อมูลข่าวสารอย่างโปร่งใส มีแผนงานการจัดเก็บรายได้ และการจ่ายงบประมาณที่มีคุณภาพ สนับสนุนการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย เพื่อลดค่าใช้จ่าย เพิ่มความสะดวกรวดเร็วให้กับผู้ที่มาใช้บริการ 2. นโยบายด้านการท่องเที่ยวและการพัฒนาเศรษฐกิจ องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต พร้อมที่จะสนับสนุนและให้ความร่วมมือกับทุกองค์กร ทั้งภาครัฐและเอกชน ในการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬา วัฒนธรรม ดนตรี ศิลปะ รวมไปถึงกิจกรรมเพื่อการฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมและแหล่งท่องเที่ยว เพื่อพัฒนาจังหวัดภูเก็ต ไปสู่การเป็นศูนย์กลางของการ Work from Phuket สำหรับคนทั่วโลกที่ทำธุรกิจผ่านระบบออนไลน์มากขึ้น โดยกลุ่มคนเหล่านี้จะใช้ชีวิตอยู่ในภูเก็ตยาวนานกว่ากลุ่มนักท่องเที่ยวทั่วไป 3. นโยบายด้านสาธารณสุข องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต เชื่อมั่นต่อแนวคิดที่ว่า การป้องกันดีกว่าการรักษา การส่งเสริมให้ประชาชนออกกำลังกาย และเสริมสร้างความรู้ ทัศนคติที่ถูกต้อง รู้จักการส่งเสริมสุขภาพ การป้องกันโรค และมีองค์ความรู้ในการดูแลรักษาเบื้องต้น ถือว่ามีต้นทุนที่ต่ำกว่าการป่วยเป็นโรค แล้วค่อยมาทำการรักษา เพื่อให้ก้าวไปถึงเป้าหมายภูเก็ตปลอดภัย ยังต้องมีแผนงานสนับสนุนโรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ให้มีความพร้อม ทั้งด้านบุคลากรทางด้านการแพทย์ เครื่องมือ เวชภัณฑ์ เพื่อให้สามารถบริการประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะการแพทย์ฉุกเฉิน และการเฝ้าระวังโรคติดต่อ ยังต้องสนับสนุนให้เกิดเครือข่ายสาธารณสุข ที่มีมาตรฐานระดับสากล เป็นที่เชื่อมั่นของประชาชนและนักท่องเที่ยว 4. นโยบายด้านการศึกษา องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต สนับสนุนให้เกิดความเสมอภาคทางด้านการศึกษา และสนับสนุนการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา ให้ได้มาตรฐานเท่าเทียมกัน ทั้งด้านผู้สอน ผู้เรียน รวมไปถึงความพร้อมทางด้านกายภาพของสถานศึกษา และผลักดันให้เกิดการเรียนภาษาต่างประเทศ ในชั้นเรียนทุกระดับ มุ่งไปสู่การพัฒนาผู้เรียน ให้สามารถนำภาษาที่เรียน ไปใช้ในการสื่อสารได้จริง ซึ่งจะเป็นประโยชน์โดยตรงต่อผู้เรียน และการพัฒนาการท่องเที่ยวในอนาคต 5. นโยบายด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิต การนำภูเก็ตไปสู่การเป็นเมืองปลอดภัย ต้องส่งเสริมให้ประชาชนได้รับความคุ้มครองด้านสวัสดิภาพทางสังคมอย่างเท่าเทียม ประชาชนและนักท่องเที่ยวต้องมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ส่งเสริมให้เกิดกระบวนการยุติธรรมในทุกขั้นตอน นำระบบ CCTV และเทคโนโลยี AI ที่มีประสิทธิภาพ มาปรับใช้ในการเฝ้าระวัง ตรวจสอบ และจับกุมคนร้าย ในกรณีก่อเหตุได้อย่างทั่วถึง และบริหารจัดการให้เป็นไปตามกฎหมายที่กำหนดโดยเคร่งครัด สร้างระบบตรวจสอบมาตรฐานความปลอดภัย ของบริการสาธารณะทุกประเภท โดยมีบทลงโทษที่ชัดเจนสำหรับผู้ให้บริการ และผู้ตรวจสอบที่ปล่อยปละละเลย